สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา แก้ปัญหาเรื่อง ท้องผูกเรื้อรัง7วันไม่ถ่ายเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ จากการวิจัยเนี่ยเรื่องท้องผูกของคนทั่วโลกเนี่ยนะครับมันจะมีประมาณ 12.5% ที่มีปัญหาคือท้องผูกตั้งแต่7วันท้องผูก7วันเลยกับบางคนเนี่ย ท้องผูกต่อเนื่องยาวนานไปเลยถึง3ปีนะครับจากการวิจัยนะครับคือเขาถ่ายอาจจะถ่ายทุกวันแต่ว่าถ่ายวันละนิดเดียวถ่ายไม่สุดเพราะฉะนั้น อุจจาระจะค้างอยู่ข้างใน ก็อยู่ในนั้นเยอะเลยอย่างเงี้ย เดินมา100คนจะมี12คนครึ่งที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกแล้วก็ผู้หญิงเนี่ย จะเป็นมากกว่าผู้ชายด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ มันอาจจะทำให้เราเป็นโรคร้ายในอนาคตก็ได้ทีนี้วิธีแก้เทคนิคข้อแรกเลยก็คือ การทำดีท็อกหรือว่าสวนล้างลำไส้โดยใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับอุปกรณ์พิเศษที่ว่านี้ก็คือกระบอกดีท็อกเนี่ยครับคือปกติเราจะเอามาล้างลำไส้แต่ว่าตอนนี้เราต้องใช้ประโยชน์อีกด้านหนึ่งของเขาคือเอามาช่วยเรื่องท้องผูกเรื้อรัง ที่เราเป็นกันอยู่สำหรับบางคนแต่นี้บางคนเนี่ย อาจจะเคยใช้แล้วเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับบางท่าน ยังไม่เคยใช้ผมจะแนะนำนะครับว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นแล้วเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตก็ว่าได้นะครับตัวนี้เหมือนกับเครื่องช่วยหายใจที่เราช่วยปอดนะครับแต่อันนี้ก็คือเครื่องช่วยหัวใจเครื่องช่วยหายใจ ที่เราจะ ช่วยลำไส้ ของเราลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ ทีนี้ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับโดยก็คือว่าเราเอาน้ำอุ่นน้ำธรรมดาครับเครื่องจากเครื่องทำน้ำอุ่นก็ได้ในห้องน้ำเนี่ยนะครับใส่เข้าไปก็ถ้าผู้หญิงก็ประมาณสัก 1,000 ซีซีก่อนก็ได้ผู้ชายก็ 1,300 เลยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เราก็ง่ายๆเลยครับเราก็ พอเอาน้ำใส่เสร็จปุ๊บเราล็อกสาย ไว้ก่อนนะครับล็อกสายไว้ก่อน แล้วใส่น้ำเสร็จเอาไปแขวนสูงจากพื้นประมาณสัก แค่เอวอะประมาณแค่เอวประมาณเมตรหนึ่งประมาณแค่เอวหรือประตูลูกบิดอะไรอย่างเงี้ยลูกบิดประตูห้องน้ำอะครับแขวนไว้ แล้วเราก็ปลดตัวล็อกเนี่ยเพื่อให้น้ำมันไล่ลมออกมาให้ถึงประมาณปลายสาย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ปิดล็อกสายไว้แล้วเราก็เอาปลายสายเนี่ยนะครับทาเจลหรืออะไรก็ได้ที่หล่อลื่นอะหรือน้ำก็ได้สบู่ก็ได้ แล้วก็สอดเข้าไปที่ก้นเรา สอดเข้าไปที่ก้นเราให้ลึกประมาณคืบหนึ่งให้ลึกประมาณคืบหนึ่งอย่างนี้นะฮะ ลึกคืบหนึ่งแล้วเราก็ค่อยๆปล่อยน้ำปล่อยให้น้ำมันไหลเข้าด้วยน้ำหนักของตัวน้ำเองเนี่ยไหลเข้าไปค่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบนะครับไหลเข้าไป จากประสบการณ์ผมที่ผมเคยทำครั้งแรกเนี่ยมันก็รู้สึกแปลกๆนะครับมันรู้สึกแปลกๆแล้วก็จะปวดท้องเราก็พยายามเกร็งเอาไว้ ให้น้ำซึมเข้าไปให้มากที่สุดลำไส้ก็จะพองตัวไม่ต้องกลัวว่าลำไส้จะแตกหรือว่าอะไรนะครับมันทนได้อยู่แล้ว คือน้ำจะไหลเข้าไปทั้งหมดเนี่ยประมาณถ้าใครทนไม่ไหวสักครึ่งหนึ่งแล้วปวดทนไม่ไหวลุกไปถ่ายก็ได้หรือถ้าทนไหวก็คือเอาให้หมดเลย ให้หมดเลย แล้วก็ เราก็ค่อยเข้าไปถ่ายแต่ว่าบางคนเนี่ยหมดกระบอกแล้วยังไม่ปวดเนี่ยก็ต้องลุกขึ้นมานะ แล้วก็ เดินลุกขึ้นมาเดินน้ำหนักของน้ำเนี่ยจะทิ้งลงด้านล่างแล้วจะทำให้ลำไส้เราจะปวดเองเราก็จะปวดถ่ายนะครับเราก็ ไปถ่าย ถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยครั้งหนึ่งให้หมดกระบอกเนี่ยไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะครับแต่ถ้าเกิดทำแล้วมันไม่สำเร็จในครั้งแรกก็เอาใหม่ไปรอกองน้ำมาใหม่ แล้วเราก็ทำในรอบที่2ก็เดี๋ยวเราจะชำนาญเองนะครับไอ้อย่างเงี้ยมันจะช่วยเราแก้ เรื่องท้องผูกอะแก้ปัญหาระยะสั้นอะและปัญหาเฉพาะหน้า ไปได้นะครับที่ผมบอกว่าถ้าเกิดใครท้องผูกมากๆนานๆเนี่ย ก็ต้องทำต่อเนื่องไปเลย14วันไปเลยวันละครั้งก็ได้คือ14วันไปเลยคือแบบเพื่อให้อุจจาระที่ค้างเนี่ยไม่มีอีกแล้วที่ค้างเพราะฉะนั้นอุจจาระจะต้องถ่ายภายใน24ชั่วโมงอุจจาระเราจะต้องออกจากลำไส้เราไม่มีค้างเกิน24ชั่วโมงโดยใช้เครื่องมือช่วยตัวนี้แต่เวลาพอเราถ่ายเป็นปกติแล้วเราก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับตัวเนี้ยเดี๋ยวลำไส้เราจะติดเราไม่ต้องใช้ให้เขาถ่ายเองโดยธรรมชาติของเขาแต่ตอนที่ร่างกายช่วยตัวเองไม่ได้เราต้องใช้เทคนิคนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะนำไปใช้แล้วก็หลุดพ้นจากอาการท้องผูกเรื้อรังไปได้ นะครับถ้าเกิดชอบเป็นประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมสุชาติ Fuji farm สวัสดีครับ